แม่ FC แฟนคลับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ย่าจันหอมสตอรี่นะคะ วันที่ 11 นี้พบกับลูกสาวล้านนะคะ 69 สารคาม ตำบล ท่าขอนยางนะคะ อำเภอ กันทพิชัย จังหวัดสารคาม เวลา 23.00 น. ถึง 24.30 นะคะ ว้าวว้าวว้าวนะคะ ดีใจกับลูกสาวหลายหลายเด้อจ้าเนาะ ขอลูกสาวรวยๆปังๆ นะคะพ่อพ่อแม่แม่อย่าลืมเด้อพบกับลูกสาวน้องแอ้มชนทิชา สาวน้อยคนเก่งแห่งชานุมาน ธิดาน้อย ของพ่อพ่อแม่แม่นะคะธิดาน้อยมมสนะคะ ขอให้หนูนะคะ มีความสุข ตลอดปีและตลอดไปทั้งการเรียนการงาน น่ารักมากมายเลย พ่อพ่อแม่แม่อย่าลืมเด้อเตรียมตัวพบกับลูกสาวนะจ๊ะ สาวน้อยคนเก่งแห่งชานุมาน สนุกสนานนะคะ น่ารักมากๆเลย คิดถึงเด้อจ้าสักวันคงได้เจอกันนะคะ ลูกสาวขานะคะ น่ารักที่สุดเลย ขอลูกสาวรวยๆปังๆ น่ารัก เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ครัวอิ่มเอมนะถ้าไปจะไปกินนะคะตำส้มตำปูแซ่บๆเหมือนแม่เล็กนะคะ <laughs> สุดยอดเลยนะคะ ลูกสาวคนสวยนะคะ คิดถึงเด้อเดี๋ยวคงได้เจอกัน ขอให้หนูรวยๆปังๆ คลิปนี้แอดยาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องนะคะ ยาจันหอมสตอรี่นะคะ มีความสุขในทุกๆวันนะคะแม่แม่ FC แฟนคลับ คิดถึงแม่เล็ก คิดถึงแม่แม่พ่อพ่อทีมหน้าฮานทุกคนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า